ไม่เคยทำร้านอาหารมาก่อนเลย แต่ว่าความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ เพราะคุณอาเขาชอบทำอาหารชอบชิม ซึ่งคำว่าป้าหยันก็มาจากความขยันที่แกมี สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ นางสาวเมษาเอี่ยมอาสาเป็นผู้จัดการร้านของที่ร้านป้าหยันค่ะ เป็นหลานของเจ้าของร้านค่ะ เป็นร้านอาหารไทยค่ะ ร้านอาหารไทยแท้เลย แล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะภาคกลางกึ่งภาคใต้ แล้วก็บางตัวก็จะรสจัด เพราะว่าเครื่องแกงเราตำเอง ส่วนใหญ่แล้วอาหารเพชรบุรีที่ลูกค้าเขาเคยเคยบอกกับเราอะนะคะ มันจะหวาน แต่ร้านเราอะไม่หวานเลย เพราะคุณอาไม่ชอบรสชาติหวาน ก็เลยจะออกไปทางรสจัด ก็เลยเป็นรสชาติที่ไทยแท้จริงๆ หลักๆเลยก็จะเป็นแกงคั่วปูใบชะคราม ปลาทอดสามรส ห่อหมกขนมครก หมูสามชั้นทอดน้ำปลาพริกพาน แล้วก็น้ำพริกกุ้งสดค่ะ แกงคั่วปูใบชะครามเนี่ยจะเป็นน้ำแกงคั่วนะคะทำจากกะทิ กะทิคือเราใช้กะทิสดๆเลยไม่ใช่กะทิกล่อง ใบชะครามเนี่ยก็จะเป็นใบที่เขาขึ้นตามทะเล มันก็จะมีรสชาติอมเค็มนิดนึง มันก็จะตัดกับน้ำแกงคั่ว มันก็จะให้รสชาติที่พอดีกัน บวกกับกรรเชียงปูด้วย เนื้อมันก็จะหวาน มันก็เลยจะไม่เลี่ยน ส่วนหมูสามชั้นทอดน้ำปลาพริกพาน หมูสามชั้นแล้วก็จะไปคลุกกับน้ำปลา ตัวพริกพานเนี่ยถือว่าเป็นตัว signature ของที่ร้าน เพราะว่าหาทานที่อื่นไม่ได้ เขาจะใช้ตัวเปลือกของเขาอะค่ะ เพื่อความหอม แล้วก็ผสมกับพริกแห้ง หอมแดง แล้วก็กระเทียม คั่วพริกก่อน แล้วก็ตำด้วยกัน แล้วก็ปรุงรสชาติ ความเสมอต้นเสมอปลายของสูตรอาหารกว่าจะออกมาได้แต่ละตัว ก็ลองผิดลองถูกกัน คือชั่งกิโลด้วย ไม่ได้แบบว่ากะด้วยมือ ทุกสิ่งทุกอย่างคือชั่งกิโลหมด เพื่อที่จะสูตรมันจะได้คงที่ แล้วก็ตัวคนทำเองก็ต้องมือต้องนิ่ง คุณอาเขาชอบทำอาหาร ชอบชิม ซึ่งคำว่าป้าหยันก็มาจากความขยันที่แกมี จริงๆแล้วป้าหยันไม่ได้มีตัวตนนะคะ แกตั้งขึ้นมาหมายถึงขยันทำมาหากิน ขยันทำอาหารให้ลูกหลานทาน ด้วยความที่ร้านเราเป็นร้านสโคปค่อนข้างใหญ่ เวลาสั่งก๊าซทีเนี่ยคือใช้เยอะมาก ก๊าซค่อนข้างแรงด้วย แล้วทำอาหารอะไรหลายๆอย่างสุกไว เสร็จไว บริการดีมากเลยค่ะ After Service เขาดูแลเราดี ร้านป้าหยันนะคะ อยู่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ถ้าใครผ่านมาแถวหัวหินหรือว่าชะอำก็แวะมาทานได้นะคะ ร้านเราเป็นรสชาติภาคกลางกึ่งภาคใต้มาทานกันได้ค่ะ ถ้าเข้าไปใน Google Map พิมพ์ป้าหยันร้านอาหารไทยเพชรบุรี หรือว่าที่ Facebook ก็มีค่ะ เป็นภาษาไทยเหมือนกัน ป้าหยันร้านอาหารไทยเพชรบุรีค่ะ